สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านญาณิศาผ้าไทยนะคะเช่นเคยค่ะเจอกันกับมิ้นนะคะก็มีสินค้าสวยๆมานำเสนอแล้วนะคะวันนี้มิ้นเตรียมมาก็จะเป็นงานเสื้อนะคะเข้าใหม่ทั้งหมดเลยค่ะพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะรับสินค้าของคลิปนี้นะคะสามารถติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ 0804696461 นะคะหรือว่าท่านไหนที่สะดวกแอดไลน์ใช้เบอร์นี้แอดไลน์ค่ะหรือ ID ไลน์นะคะก็ขึ้นด้านบนให้เรียบร้อยแล้วสามารถแอดไลน์แล้วก็ทักทายได้เลยติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของวันจันทร์ถึงวันเสาร์หลัง 5 โมงเย็นอาจจะไม่มีใครรับสายหรือว่าตอบไลน์นะคะเพราะว่าร้านปิดแล้วแล้วก็ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะฝากด้วยนะคะพี่ๆเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยพี่ๆโทรมาวันอาทิตย์หรือว่าโทรมาหลัง 5 โมงเย็นจะไม่มีใครรับสายนะคะพี่ๆแล้วก็ถ้าลูกค้ามีไลน์เนาะสามารถส่งข้อความทิ้งไว้ได้ค่ะสำหรับลูกค้าไลน์แต่ว่าถ้าโทรมาก็จะไม่มีใครรับสายเช่นเดียวกันสามารถส่งข้อความไว้ได้แล้วก็วันถัดไปจะมาตอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆลงคลิปทุกวันนะคะแล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันพฤหัสช่วงเที่ยงแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีรอบพิเศษนะคะจะเป็นวันเสาร์ช่วงเที่ยงด้วยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะโอเคเนาะเดี๋ยววันนี้จะเริ่มเลยเป็นงานเสื้อเข้ารูปทั้งหมดเลยค่ะขอแจ้งไซส์ก่อนเนาะสำหรับลูกค้าเก่าสามารถข้ามไปดูตัวเสื้อได้เลยแต่ถ้าลูกค้าใหม่อยากจะให้หยุดฟังไซส์ก่อนนะคะว่าไซส์ที่ร้านเป็นแบบไหนจะได้รับไปแล้วใส่สวยๆกันเลยนะคะสำหรับไซส์ที่ร้านเนาะอก 34 นะคะไซส์ 34 อกเสื้อจะอยู่ที่ 35 เอว 30 ค่ะไซส์ 36 อกเสื้อ 37 เอว 32 ไซส์ 38 อกเสื้อ 39 เอว 34 ค่ะไซส์ 40 อกเสื้อ 41 เอวจะอยู่ที่ 36 ค่ะไซส์ 42 อกเสื้อ 43 เอวจะอยู่ที่ 38 ไซส์ 44 อกเสื้อจะอยู่ที่ 45 เอวก็จะอยู่ที่ 40 ค่ะแล้วก็จะมีบางรุ่นที่มีไซส์ 46 อกเสื้อ 47 เอวก็จะอยู่ที่ 42 นะคะตัวเสื้อจะเผื่อให้แล้วประมาณ 1-2 นิ้วแต่ว่าแนะนำลูกค้าเนาะ สมมติว่าลูกค้าอกจริงเท่าไหร่เอวจริงเท่าไหร่สามารถเช็คอกเช็คเอวนะคะแล้วก็ลงตามอกจริงได้เลยหรือว่าถ้าไม่มั่นใจเรื่องไซส์นะคะสามารถสอบถามได้หรือส่วนตัวชอบใส่หลวมใส่สบายอยากจะเพิ่มไซส์สามารถเพิ่มได้1ไซส์นะคะพี่ๆเนาะไม่มั่นใจก็คือสอบถามได้เลยนะคะพร้อมที่จะแนะนำลูกค้าเนาะมิ้นพร้อมแนะนำลูกค้าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าลูกค้าต้องทราบอกจริงแล้วก็เอวจริงมาที่ตัวแรกตัวที่มิ้นใส่เลยคือสวยมากๆตัวนี้นะคะเคยทำเข้ามาคือตัวสีดำนะคะเคยทำเข้ามาคืองานสีดำเข้ามาล่าสุดเลยแต่ว่าตอนนี้สินค้าถามว่ามีไหมก็ยังมีสีดำเดี๋ยวมิ้นจะอัปเดตให้นะคะแต่ว่าตัวนี้มาใหม่เลยสวยมากๆนะคะพี่ๆผ้าเขาจะมีความผิวนิ่มทิ้งตัวทางร้านอัดซับผ้ากาวเรียบร้อยแล้วตัดเย็บนะคะเป็นงานเหมือนคอดาวเนี่ยเลยค่ะพี่ๆไม่อมคอจนเกินไปนะแล้วก็ตัวนี้จะไม่ทำลึกมากค่ะพี่ๆค่ะสามารถใส่ได้ไม่โป๊แน่นอนกระดุมทำเป็นงานกระดุมปั๊มใช้ตัวเนื้อผ้าทำกระดุมเลยค่ะนะคะแล้วก็กระดุมทำเป็นงานกระดุมคู่นะคะติดง่ายปลดง่ายแขนจะเป็นงานแขนบอลลูนนะคะเป็นงานแขนบอลลูนแขนฟักทองหัวไหล่จะทำเป็นรูดหัวไหล่ค่ะพี่ๆตัวนี้ไม่ติดต้นแขนนะสามารถใส่ได้เพราะว่าส่วนตัวแม่ค้าเป็นคนต้นแขนใหญ่อยู่แล้วถ้าลูกค้าลงตามไซส์ลูกค้าสามารถใส่ได้แน่นอนนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดู ทั้งตัวก่อนเนาะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะด้านหน้าสวยมากวันนี้มาจัดราคาโปรโมชั่นให้นะคะวันนี้มาจัดราคาโปรโมชั่นให้มีจำนวนจำกัดค่ะไซส์ละ1ท่านเท่านั้นใครที่ติดต่อมาก่อนก็คือทันสำหรับสีนี้สวยมากเป็นสีเปลือกมังคุดนี้ค่ะ นานๆทีจะมีสีนี้เข้ามาแล้วก็ลายในตัวสวยมากตัวนี้เส้นยืนจะเป็นสีดำส่วนเส้นพุ่งที่ทอเป็นลายในตัวเขาจะใช้เป็นสีเปลือกมังคุดนะคะพี่ๆจะมีความแดงๆอมแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลแดงหรือว่าจะเป็นแดงๆอมม่วงๆหน่อยนะคะแต่สีสวยมากเลยสีจริงยิ่งสวยยอยักษ์11ท่านไหนสนใจจะรับนะคะ34 36 38 40 42แล้วก็44ตัวนี้ไม่มีบวกเพิ่มนะให้ราคานี้เท่ากันเลยราคาตัวละ790 บาทโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเหมือนเดิมจะรับกี่ตัวก็ได้ปลายทางก็แค่50 บาทเท่านั้นนะคะส่วนต่างทางร้านจ่ายให้ยอยักษ์11 34ถึง44เลยราคาตัวละ790นะคะพี่ๆด่วนๆเลยนะหมดแล้วหมดเลยเพราะว่ามีไซส์ละ1ท่านเท่านั้นค่ะ ส่วนสีถัดไปค่ะสีนี้เลยจะเป็นสีครามสีครามเข้มค่ะตัวนี้จะเป็นสีครามเข้มแต่ว่าใส่แล้วขับผิวคือสีที่มิ้นใส่ให้ชมเนาะเป็นม่วงบางท่านกลัวว่าใส่แล้วจะแบบใส่แล้วพี่ดูผิวมืดไหมพี่ๆใส่แล้วขับผิวมากสีครามอยู่แล้วพื้นฐานนะคะใส่ขับผิวแน่นอนทุกเฉดสีผิวสำหรับสีนี้นะคะรหัสยอยักษ์10มินให้ราคาเท่ากันมีจำนวนจำกัดเช่นเดียวกันค่ะยอยักษ์10ตัวนี้จะเป็นงานผ้าฝ้ายมัดเป็นงานผ้าฝ้ายสีตะกอทอลายในตัวจะเป็นลายลูกแก้วเดี๋ยวจะให้ดูลายนี้เลย34 36 38 40 42 44 790 บาทเท่านั้นโอนส่งฟรีปลายทางบวกเพิ่ม50เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าฝ้ายสีตะกอค่ะพี่ๆทอลายลูกแก้วในตัวผ้าจะมีความผิวนิ่มและทิ้งตัวมากๆถ้าไหนสนใจชอบผ้ารุ่นแบบนิ่มๆผิวๆเนาะแนะนำรุ่นนี้ได้เลยยอยักษ์10 34ถึง44ไซส์ละ1ท่านเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะเพราะว่าผ้ารุ่นนี้คือ ไม่มีเลยค่ะเพราะว่ามีแค่ไม้เดียวแล้วก็ให้ช่างเขาตัดมาให้แล้วเรียบร้อยยอยักษ์10 790 34ถึง44นะคะติดต่อมาได้เลยนะ ยอยักษ์9นี่เลยค่ะที่ยกก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นสีดำเป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่สีดำสนิทนะคะงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ที่ตัดเข้ามาก่อนเนาะตัวนี้จะมีความอยู่ทรงกว่านะพี่ๆจะมีความอยู่ทรงหน่อยแต่ว่าถามว่าใส่แล้วสบายไหมใส่สบายผ้านิ่มนะคะแล้วก็ใส่แล้วไม่ร้อนด้วยยอยักษ์9ตอนนี้พร้อมส่งแค่ไซส์40ไซส์เดียวเท่านั้นใครที่มีไซส์40แล้วมองหาเสื้อสีดำอยู่อยากจะรับทรงนี้นะคะยอยักษ์9ราคาตัวนี้นะ650 บาทสำหรับงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ ราคา 650 บาทนะสำหรับงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ค่ะยอยักษ์9มีไซส์40 ไซส์เดียวแต่ว่ารับได้2ท่านนะคะด่วนๆเลยหมดแล้วหมดเลยนะนอกจากลูกค้าต้อง pre-order เท่านั้นต่อไปค่ะจะเป็นเสื้อในหุ่นตัวนี้สวยมากตัวนี้สวยมากๆเลยเป็นงานกระดุมป้ายค่ะคอจะเป็นงานคอกลมปาดคือไม่กลมแล้วก็ไม่ปาดจนเกินไปตัวนี้ทำมาเป็นงานผ้าฝ้ายชินไมนะคะตัวนี้ทำมาเป็นงานผ้าฝ้ายชินไมสวยมากๆนี่เลยแขนกระบอกจีบไหล่แขน3ส่วนค่ะพี่ๆเลยข้อศอกลงไปประมาณ 1-2 นิ้วตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะไซส์พิเศษไม่บวกเพิ่มให้ราคาเท่ากันสำหรับไซส์พิเศษคือ44นะคะมี34 36 38 40 42และ44ตัวนี้ให้ราคาเพียงแค่650 บาทเท่านั้นกระดุมป้ายนะตัวนี้สาบด้านในแผ่นใหญ่นะคะด้านในจะเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้นะคะใส่แล้วกระดุมไม่ปิแน่นอนสามารถใส่ได้เนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นงานกระดุมปั๊มนะตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเหมือนงานกระดุมจีนนะคะเป็นกระดุมจีนแต่ว่าตัวนี้เป็นงานเสื้อกระดุมป้ายแบบนี้เลยสวยมากนะคะถ้าไหนสนใจงานคอลเลกชันนี้นะคะผอพึ่งนอหนูค่ะผอพึ่งนอหนูค่ะ34 36 38 40 42และ44ตัวละ650 บาทเท่านั้นโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทใครที่มีกางเกงลินินฝ้ายอยู่แล้วนะอยากจะเอางานเสื้อชินไมไปใส่คู่กันได้นะตัวในหุ่นมินเทียบสีแล้วเรียบร้อยคือสีแทบจะเป็นสีเดียวกันเลยแต่ว่าแค่ชนิดฝ้ายต่างกันเฉยๆเดี๋ยวมินจะมียกกางเกงตัวในหุ่นให้ด้วยคือพอจับ match แบบนี้แล้วเนาะมินสามารถดูสีแบบนี้เทียบกันได้คือสีเขาจะเหมือนกันเลยนะคะพี่ๆขาสามารถเอาไป match กันได้ใครได้กางเกงไปแล้วอยากได้เสื้อไปใส่คู่กันเอาชินไมตัวนี้ไปใส่คู่กันก็ได้นะคะตัวนี้เนาะเซตในหุ่นเลยก็จะเป็นตัวนี้ผอพึ่งนอนหนูเดี๋ยวกางเกงมินยกให้ท้ายคลิปนะคะตัวสุดท้ายจะยกกางเกงให้ใครที่จะรับเนาะเดี๋ยวเตรียมจดรหัสแล้วก็ติดต่อได้เลยเบอร์ด้านบน ID Line ด้านบนนะคะเสื้อผอพึ่งนอนหนู34ถึง42นะคะตัวนี้650 บาทเท่านั้นจัดโปรให้ไซส์พิเศษอก44ไม่บวกเพิ่มตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะเป็นงานผ้าฝ้ายชินไมก็สามารถใส่กับลินินฝ้ายได้ค่ะก็คือตัวในหุ่นเนาะสีคือจะแบบเดียวกันเลยทอทหารดอเด็กค่ะตัวนี้เป็นงานคอหัวใจกระดุมด้านหน้านะคะตัวนี้ detail กระดุมเยอะหน่อยแต่ว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกปลดกระดุมหมดนะคะก็คือบางท่านอาจจะกลัวว่าแบบกระดุมเยอะไปปลดกระดุมเนี้ยค่ะมันเยอะพี่ๆสามารถปลดกระดุมแค่3เม็ดด้านบน3เม็ดด้านล่างสวมหัวแล้วก็ค่อยติดเข้าไปก็ได้นะคะไม่ต้องปลดหมดเนาะนะคะสามารถปลดด้านบน3เม็ดด้านล่าง3เม็ดได้เลยนะคะตัวนี้เป็นงานผ้าฝ้ายชินไมสวยมากๆนะคะตัวนี้ทอทหารดอเด็กค่ะ34 36 38 40 42ตัวนี้650แล้วก็44จะอยู่ที่700นะคะอก44จะอยู่ที่700นะทอทหารดอเด็กนะคะใครอยากจะรับติดต่อได้เลยทอดอค่ะทอทหารดอเด็กนะ ต่อไปตัวนี้พี่ๆไทยเรือนต้นเป็นงานลินินฝ้ายวันนี้มาจัดโปรให้ไทยเรือนต้นลินินฝ้ายนะคะพี่ๆตัวนี้เลยเผื่อใครแบบว่าอยากได้งานเสื้อไทยเรือนต้นเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้สีดำมีแต่ว่าเป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่เนาะลินินฝ้ายทำเข้ามาให้นะคะเนื้อผ้านิ่มเด้งใส่สบายมากๆสำหรับตัวนี้เป็นงานเจาะลังดุมเนาะนะคะกระตะขอปั๊มแล้วก็ตัวนี้เขาจะตัด pattern แยกชิ้นนะคะชิ้นหน้า4ชิ้นชิ้นหลัง4ชิ้นแบบนี้เลยแยกชิ้นแขนนะคะตัวนี้ถ้าเป็นไทยเรือนต้นจะไม่ได้ยาวถึงข้อมือนะพี่ๆขาไทยเรือนต้นจะไม่ได้ยาวถึงข้อมือนะก็จะประมาณนี้นะคะจะประมาณนี้แต่ว่าถ้าจิรดายาวถึงข้อมือตัวนี้รหัสคือ5ทอทหารค่ะรหัสคือ5ทอทหารวันนี้จัดโปรให้เลยมินให้ตัวละ800นะคะมินให้ตัวละ800บาทเป็นงานลินินฝ้ายรหัส5ทอทหารค่ะ34 36 38 40 42นะมินให้ราคา800บาทถ้วนไทยเรือนต้นนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบคอกลมกระดุมหน้าแขนกระบอกนะตัวนี้จะเป็นไทยเรือนต้น รหัสคือ5ทอทหารแต่ว่ามิ้นลองไปเทียบกับงานผ้าถุงมาให้ สามารถจับแมทเซตนี้ได้ใครที่ได้ผ้าถุงรหัส OJ ไปแล้วใครได้ผ้าถุงรหัส OJ ไปแล้วมารับไทยเรือนต้นไปใส่คู่กันได้นะคะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็สีโทนเดียวกันนะคะพี่ๆเนาะเพราะว่าจริงๆอ่ะดำถ้าผ้าคนละไม้คือเขาจะไม่สามารถแบบว่าเป๊ะได้อะค่ะก็คืออาจจะมีเพี้ยนเล็กน้อยถึงจะเป็นดำแต่ว่าดำเขาเนี่ยอาจจะมีเพี้ยนนิดหน่อยแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นสีเดียวกันสามารถจับแมทกันได้เลยนะคะรหัส5ทอทหารคู่กับรหัส OJ ได้32 34 36 38นะสำหรับงานผ้าถุงที่ยังว่างผ้าถุง32 34 36เนี่ยราคา790นะคะแล้วก็ไซส์38ราคา890บาทนะคะสะโพกจะบวก9จากรอบเอวตัวนี้นะรหัส OJ ใครอยากได้ผ้าถุงด้วยผ้าถุงมีพร้อมส่งรอบเอว32 34 36 790บาทแล้วก็ไซส์38ราคา890ส่วนเสื้อครบไซส์ค่ะเผื่อใครที่ได้งานผ้าถุงไปแล้วหาเสื้อใส่คู่กันก็มารับ5ทอทหารได้เป็นไทยเรือนต้น34 36 38 40 42ตัวนี้มินให้ราคา800บาท งานเสื้อตัวนี้มินให้ราคา800ได้ราคาดีมากรับไปได้เลยเป็นลินินฝ้ายนะเป็นงานลินินฝ้ายนะคะจดรหัสติดต่อได้เลยนะคะพี่ๆต่อไปค่ะงานเข้าใหม่ตัวถัดไปก็คือนี่เลยตัวนี้เป็นลินินฝ้ายเหมือนกันแต่ว่าผ้าคนละไม้เนาะกับล็อตแรกก็คือล็อตแรกที่มีลินินฝ้ายที่เป็นจิรดานะคะจะเป็นรหัสจอจาน5ใช่ไหมตัวนั้นจะเป็นคู่กับรหัส OJ แต่ตัวนี้มาใหม่นะคะ มาใหม่แล้วก็ตัดเซตใหม่ค่ะพี่ๆตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าเดียวกัน ที่เอาไปใส่เข้าเซตกันได้เพราะว่าเป็นผ้าไม้เดียวกันเลย ไม้เดียวกันหมายถึงว่าทอพร้อมกันนะคะ ทอพร้อมกันย้อมสีพร้อมกันสีเขาก็จะเป๊ะ ใครที่จะเอาไว้ไปใส่เป็นชุดนะคะ ก็รับตัวนี้ได้เลย แล้วได้ราคาดีด้วยนะคะ แล้วได้ราคาดีมากมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเริ่มต้นจิตรลดาถ้าเป็นชุดนะถึงจะเป็นงานผ้าฝ้ายเนาะเริ่มต้นปกติก็จะอยู่ที่ประมาณหลัก 2,000 แล้วเสื้อ1,000กระโปรง1,000เนี้ยเขาขายเป็นชุดชุดละ 2,000 บาท แต่ว่ามิ้นขายในราคานี้เลยก็คือลดให้เลยค่ะพี่ๆเซตนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 ไหม 1,680 ไหมเซตนี้คือได้ราคาดีมากนะคะ เสื้อรหัสจอจาน6ค่ะ เสื้อรหัสจอจาน6นะคะไทยตัวนี้เป็นจิตรลดา เป็นงานจิตรลดาผ้าถุงจิตรลดาค่ะ เซตนี้รับไปใส่คู่กันได้เลยเพราะว่าเป็นผ้าไม้เดียวกัน สีไม่เพี้ยนแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นผ้าที่ย้อมพร้อมกัน แล้วก็เป็นผ้าที่ทอพร้อมกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าผืนเดียวกันที่แบ่งตัด รหัสคือจอจาน6ค่ะ พร้อมส่งมีไซส์34 36 38 40 42 ราคาเสื้อ 890 บาท แล้วก็ตัวนี้ไซส์ 44 ราคา 990 นะ เพราะว่ารอบก่อนเผื่อมีลูกค้าที่ไม่ทันนะคะ รอบก่อนเผื่อมีลูกค้าที่ไม่ทันลินินล็อตแรกนะคะพี่ๆ ใครที่ไม่ทันลินินล็อตแรกนะ สามารถมารับล็อตนี้ได้ เพราะว่าเป็นผ้าลินินเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัดมาคู่กับผ้าถุงตัวนี้ให้ ผ้าถุงนะคะจะเป็นรหัส OL ค่ะ ผ้าถุงพร้อมส่ง 28 30 32 34 36 ค่ะ เป็นงานลินินฝ้ายตัวละ 790 ผ้าถุง OL คู่กับงานเสื้อจอจาน 6 อันนี้คือเป็นผ้าไม้เดียวกันจับเป็นเซตได้นะคะ รหัสจอจาน 6 34ถึง42 890 ไซส์ 44 ราคา 990 ผ้าถุง OL ไซส์รอบเอวค่ะ 28 30 32 34 36 ราคา 790 บาทนะคะ รหัส OL เซตนี้สามารถใส่เป็นเซตได้นะคะ สีไม่เพี้ยนแน่นอน เพราะว่าเป็นผ้าไม้เดียวกันนะคะ จดรหัสติดต่อได้เลยเผื่อใครที่มองหางานเซตอยู่นะคะ พี่ๆเนาะเพราะว่างานไหมเดี๋ยวจะเข้ารอบหน้ารอบนี้เข้าฝ้ายก่อน รอบนี้จะเข้าเป็นงานผ้าฝ้ายก่อนค่ะ ผ้าไหมกำลังตัดเย็บอยู่นะคะ มีลูกค้าสั่งจองแล้วเรียบร้อยสำหรับเซตผ้าไหมจิตรลดา ได้ราคาดีมากนะคะพี่ๆแต่ว่าใครที่อยากจะจองก็ติดต่อมาได้นะคะ แล้วก็ถ้าของมามิ้นจะโทรกลับไป แต่ถ้าใครที่จะรอมิ้นยกนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูในคลิปได้เลย ส่วนตัวนี้นะคะ จอจานงองู8ค่ะพี่ๆเป็นงานแขนเจ้าหญิงผ้าฝ้ายเยื่อไผ่นี่เลยจองอ8งานแขนเจ้าหญิงผ้าฝ้ายเยื่อไผ่พร้อมส่งไซส์นะคะ36 38 40 42 ราคา 490 บาทเท่านั้นนี่เลย จอจานงองู8ค่ะ36 38 40 42 ราคา 490 เป็นผ้าฝ้ายเยื่อไผ่นะคะ รุ่นนี้มีสีดำด้วย ดำเยื่อไผ่เหมือนกันพี่ๆสีดำเยื่อไผ่แขนเจ้าหญิงน่ารักมากคอจะเป็นงานคอปาดค่ะคอกลมปาดคือไม่ปาดกว้างแล้วก็ไม่กลมอมคอจนเกินไปจอจานงองู9ค่ะเป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่จอจานงองู9นะคะ34 36 38 40 42ราคา490บาทค่ะตัวนี้ราคา490ท่านไหนสนใจอยากจะรับจองอ9ได้เลยจอจานงองู9ได้เลยนะคะวันนี้คือแบบว่ายกงานเสื้อเข้าใหม่หมดเลยนะแล้วก็ ตัวกางเกงในหุ่นนะคะพี่ๆเผื่อใครอยากจะรับกางเกงในหุ่นเป็นลินินฝ้ายเนาะเอาไปใส่คู่กับงานเสื้อลินินก็ได้หรือจะใส่คู่กับงานเสื้อที่เป็นชินไม้2ตัวที่มิ้นยกในคลิปเมื่อกี้นี้นะคะที่ยกเมื่อกี้นี้เนาะก็สามารถเอาตัวนี้ไปใส่คู่กันได้เพราะว่าสีเขาคือแบบแมทกันได้เลยนะคะตัวนี้รหัส EK18 ค่ะพี่ๆเป็นงานกางเกงขากระบอกตรงนี้เลย EK18 เป็นงานขากระบอกตรงนะคะรอบเอวค่ะ28 30 32 34 และ 36 ตัวนี้ราคา890 บาทเป็นงานกางเกงขาตรงนะคะความยาว 36 37 นิ้วถ้าไหนสนใจตัวนี้รหัสคือ EK18 ตัวนี้รหัส EK18 นะคะเป็นงานลินินฝ้ายผ้าจะนิ่มเด้งใส่สบายทอเนื้อแน่นทอเนื้อละเอียดมากๆสำหรับงานลินินฝ้ายใครที่ยังไม่เคยรับลินินฝ้ายร้านมิ้นไปใส่นะอยากจะให้ลองค่ะเพราะว่าเนื้อผ้านี้คือใส่ดีแน่นอนแล้วผ้าเขาจะเนื้อแบบว่าแน่นๆเลยค่ะใส่สบายมากๆใครอยากจะรับ EK18 นะพร้อมส่ง28 30 32 34 36นะคะเป็นงานขากระบอกตรงราคา890 บาทโอนส่งฟรีปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเหมือนเดิม ตัวสุดท้ายเลยก็คือตัวนี้ที่มิ้นใส่นะพี่ๆจะเห็นเลยว่ามิ้นจับแมทกับเสื้อได้แบบหลายสีมากๆค่ะกางเกงตัวนี้คือตัวเดียวจบเลยถ้าใครที่แบบมีเสื้อแบบสีสันสดใสเยอะนะคะพี่ๆก็สามารถเอางานกางเกงตัวนี้ไปใส่แมทได้เลยค่ะเพราะว่าด้วยความที่นี่เลยเขาเป็นแบบว่าเครือรุ้งนะใช้ได้หลายสีในการทอเลยสามารถจับแมทกับเสื้อได้หลากหลายเฉดสีนะคะสำหรับตัวนี้รหัสคือ BN31 BN31 ผ้าจะผิวนิ่มและทิ้งตัวแนะนำเป็นรุ่นนี้ใครชอบผ้านิ่มๆผิวๆนะเอารุ่นนี้ไปใส่ลองดูค่ะเนื้อผ้าดีใส่สบายแล้วก็ทอเนื้อแน่นทอเนื้อละเอียดลายชัดลายคมแน่นอนนะคะตัวนี้รหัสคือ BN31 มีรอบเอวค่ะ28 30 32 34 36นะตัดมาเป็นงานขาคุณนายนะคะพี่ๆ790 บาท BN31 ราคา790ค่ะ BN31 ราคา790 บาท28 ถึง 36ท่านไหนสนใจอยากจะรับ BN31 ได้เลยสวยมากๆนะคะผ้าผิวๆแบบนี้เลยจับแมทกับเสื้อได้หลากหลายเฉดสีด้วยนะคะท่านไหนที่ชื่นชอบอยากจะรับเนาะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะได้ราคาดีแน่นอนพี่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะยกครบเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมีกิจกรรมเนาะแจ้งนิดนึงค่ะสำหรับลูกค้าที่ร่วมสนุกเนาะอยากจะร่วมสนุกเพียงแค่ สั่งซื้อสินค้านะคะ1ออเดอร์ต่อ1ชื่อนะคะพี่ๆเนาะก็จะมีรายชื่อนะคะแจกของรางวัลในวันที่29 ธันวานะคะใครที่สะดวกมาดูไลฟ์สดวันที่29ก็มาได้เลยเพราะว่ามีสินค้าหลากหลายรายการเลยนะคะจัดราคาเซลล์แบบตัดมาใหม่นะคะแล้วก็ตั้งใจมาเซลล์ให้แล้วก็มีแจกของรางวัลสำหรับลูกค้าที่น่ารักที่สั่งซื้อสินค้าของทางร้านมิ้นตอนนี้คือเริ่มเก็บรายชื่อแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆเนาะเดี๋ยวรอดูว่าวันที่29มีอะไรมาแจกแล้วก็มีอะไรมาเซลล์ให้นะคะใครอยากจะร่วมเล่นเกมสนุกๆก็เพียงแค่สั่งซื้อสินค้าค่ะก็มีสิทธิ์ร่วมแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ยกครบเรียบร้อยแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มิ้นด้วยเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีโลโก้เด้งขึ้นมาฝั่งทางนี้เลยนะคะฝากกดติดตามให้มิ้นได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ยกครบเรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ